เฮ้ยเหมือนในภาพโฆษณาของพัทยาเลยอะ แมวไปขึ้นสไลเดอร์เล็กไป ลงมากับป๊าป๊าก็ได้เอ้ย
ดีมคิด ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ
นี่สวนน้ำ เป็น เย้ ไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู อันนี้เป็นสไลเดอร์อันใหญ่นะคะ สไลเดอร์ใหญ่ นี่โหย แล้วก็วิวตัวนี้เฮ้ยเหมือนในภาพโฆษณาของพัทยาเลยอะ วินอยากไปเล่นหรือยังครับ เล่นตรงไหนดี ตรงนั้นใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเล่นตรงนี้กัน อุ้ยลงมาแล้วเอ้ย น้ำมันลงมาแล้ว เย้เฮ้ยเด็กๆชอบแน่เลยอ่ะ100 เดียวเองนะคะ ติดชายหาดพัทยาเลย มาเล่นกันได้ ถึงไม่ได้มาพักก็มาเล่นกันได้นะคะ ตอนนี้สวนน้ำเยอะมากแต่สวนน้ำตรงนี้จะเป็นสวนน้ำเก่าแก่นะคะที่อยู่คู่พัทยามา แต่ว่าปกติมันจะเป็นทัวร์จีนมาลงอะไรประมาณนี้ค่ะ อุ้ย นี่เป็นขึ้นสไลเดอร์อันเล็กแล้วไปขึ้นสไลเดอร์อันเล็กไป ลงมากับป๊าป๊าก็ได้เอ้ย เอาอีกไหมเบนเอาอีกไหมเอาอีกไหม กลัวกลัว มาดูดิ วินมาอยู่รอรับอันนี้แล้วเนี่ยมันกำลังจะตกลงมา มายืนตรงนี้แล้วอ้ายลงมาแล้ว ลงมาเลย
ไปลงอันใหญ่ปะ
ไป กำลังจะลงสายใหญ่นะคะแอว วิน วินบ๊ายบาย วินบ๊ายบาย ไปดูนะคะข้างๆสวนน้ำนะคะ นี่เป็นทะเลเลย มีเป็นทะเลมีชายหาดนะคะยาว นี่อุ้ย คลื่นสูงมาก คลื่นสูงมากนะคะคลื่นสูงมากตรงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงพายุเข้าพอดีนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ เป็นสวนน้ำที่ใหญ่เลยอ่ะ ใหญ่เลยนะคะ ด้านนู้นด้านนู้นสไลเดอร์ใหญ่อยู่ด้านนู้น แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนเกาะนะคะ มีน้ำล้อมรอบเลย เวลาจะเดินข้ามเราก็เดินข้ามตัวนี้สูงๆนี่ นี่ตึกที่พักโหอยู่ไกลเดินไกลเหมือนกันนะคะ จริงๆอ่ะมาพักบ้านพักที่เป็นรีสอร์ทข้างๆตัวเนี้ยก็ดีเหมือนกันติดทะเลเลย เดี๋ยวเราพาไปส่องสไลเดอร์ใหญ่เมื่อกี้ที่เราบอก นี่ ดูดูดูอุ้ยมีคนลงมาแล้ว อุ้ยเดี๋ยวมีคนลงมาจากสไลเดอร์สูงๆนะเราไปส่องดูกัน มาแล้วครับ เฮ้ย ลงแรงมากมีคนบังพอดีนี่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 มีคนลงมาอีกแล้ว ตุ้ม เฮ้ยด้านนู้นเป็นเนินก่อนที่จะลงมาที่ สระว่ายน้ำนะคะ ที่สวนน้ำเฮ้ยดูดิน่ารักไหมมีแกะ มีฝูงแกะแล้วก็ฝูงนก นกอะไรนะ นั่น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 มีฝูงแกะกับฝูงนก นกฟลามิงโก้ใช่ไหมหรือว่านกกระยางนะ โห ตอนนี้ลอยรอบๆนะคะ เด็กลอยรอบๆมาก็จะมาโผล่ตรงนี้เพราะมันเป็นวงกลมเลย ตาใต้สะพานไปแล้ว วินหายไปไหนมา วินหายไปไหนมา เฮ้ยวินสนุกไหม เนี่ยค่ะ ตรงสีที่เขากั้นไว้ก็คือด้านขอบที่ติดกับ ฝั่งก็จะเป็นเด็กลงได้นะคะ ไม่ลึกมากนี่ดูทุกฝั่งเลย เขากั้นไว้ให้เด็กเล่นเยอะอยู่นะ วิน หนึ่งสองสาม ลงมาหรือยังลงมาแล้ว <laughs> สนุกไหม วินสนุกไหมสนุกไหม สนุก ป้ากลับบ้านปะ กลับได้ยัง
ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ